มียาคุมกำเนิดบางชนิด ใช้หลังการมีเพศสัมพันธ์ประมาณ1ชั่วโมงอยากทราบว่า ใช้ได้เดือนหนึ่งประมาณกี่ครั้งแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ขอบคุณครับ
ยานั้นเราเรียกว่ายาคุมกำเนิดฉุกเฉินหรือยาคุมกำเนิดหลังที่มีเพศสัมพันธ์ไปนะครับส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใช้ในกรณีที่ใช้คุมกำเนิดวิธีอื่นนะครับเช่นใช้ถุงยางอนามัยแล้วมันรั่วหรืออะไรต่างๆพวกนั้นไม่ได้แนะนำให้ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะโดยปกติแล้วยาคุมกำเนิดดังกล่าวนั้นนะครับมันเป็นฮอร์โมนที่มีปริมาณค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าได้รับไปมากๆไปแล้วไอ้ตัวอะไรต่างๆเช่นเนื้องอกหรือว่าโรคเลือดอะไรต่างๆที่มันสัมพันธ์กับปริมาณฮอร์โมนสูงๆมันจะเกิดเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
เดือนหนึ่งไม่ควรจะรับประทานเกิน2เม็ดครับไม่ใช่วันละ2เม็ด นะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าพวกนี้ก็จะขายเป็นแผงแผงละ2เม็ด
ค่ะ
นะครับถ้าได้ก็คือแปลว่าเดือนหนึ่งไม่ควรจะใช้เกินนั้นถ้าจะใช้เกินนั้นผมว่าใช้ถุงยางอนามัยดีกว่า
แปลว่ามันฉุกเฉินอยู่เรื่อยๆ
ครับแปลว่าไม่ฉุกเฉินแล้ว
แปลว่ามันไม่ฉุกเฉินแล้วนะคะ 2 เม็ดนี้ใช้ยังไงคะอาจารย์
นะครับ ก็คือต้องรับประทานเม็ดแรกภายใน1ชั่วโมงหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์
เม็ดแรก ค่ะ
และถ้าเกิดว่าเกิน4ชั่วโมงไปแล้วมีอีกต้องทานอีก1เม็ด
อืมอันนี้คือจริงๆแล้วในแง่การตั้งครรภ์นี่ปลอดภัย
ปลอดภัยเยอะครับแต่ว่า
แต่ความไม่ปลอดภัยก็คือปริมาณของฮอร์โมนของตัวยาที่เราทานเข้าไปนะคะและที่แน่ๆคือว่าป้องกันโรคไม่ได้
ของตัวยาใช่ครับ ใช่ครับและมันจะทำให้ผู้หญิงมีประจำเดือนผิดปกติเนื่องจากว่าใส่ฮอร์โมนเข้าไปเยอะๆเลยนั้นผู้หญิงก็จะตกอกตกใจเช่นกินไปเสร็จแล้วประจำเดือนมากระปริบกระปรอยหรืออยู่ดีประจำเดือนไม่มาก็ประสาทกินว่าท้องหรือเปล่า
ป้องกันได้เฉพาะตั้งครรภ์ อืม